สวัสดีแฟนคลับแฟนช่องพี่น้องปองไปสุขผู้สุขขันครับบรรยากาศหลังหวยออกวันนี้พี่หน่อยโศกมาแน่พี่น้อง
ค่ะ
FC
อืม
วันนี้ก็จะเลือกฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน
แม่นค่ะ ค่ะ
ยินดีเข้าสู่ช่อง YouTube
ทางช่อง
เจ Channel
YouTube เจ๊เอี้ยง Channel ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ก็คือ เขาก็มาลงทางช่อง YouTube ตั้งแต่ จับคู่บน
แมน
จับคู่ล่างแต่ว่าจับคู่ล่างเนี่ยเขาก็เอา ดับล่างแล้วก็ตารางสายล่างครบบน ครบบนกันล่างหรือว่าครบล่างกันบนคือเขาเอามาลงให้ทุกช็อตค่ะแต่ว่าเขาไม่ได้มาลงย่ำอะไรมากมายค่ะเพราะว่ามันเป็นถ้ามันเป็นตัวเก่าก็ย่ำคนเบื่อเนาะ ท่านใดที่เข้ามาแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กดไลค์กดติดตามให้แอมด้วยค่ะท่านผู้ชมสำหรับแนวทางข้ามเนี่ยก็บ่แม่นแนวทางรัฐบาลไทย
รัฐบาลไทย
ก็คือที่ออกไปแล้วค่ะที่ออกไปแล้ว
หลังไว้ออกพี่น้อง FC ดีใจนะผู้ใดมัน
หลังหวยออก หมานค่ะหมาน <laughs> หมาน
โอ้
หลังจากที่แอดเฮ็ดสูตรไปแล้วเฮ็ดสูตร ล่างกันบนไปแล้ว ตอนเช้าแอดไปตลาด ตอนเช้าแอดไปตลาดแอดกลับไปเลยค่ะท่านผู้ชมไปเบิ่งแผงลอตเตอรี่ไปเลย ตอนที่เข้าไปนี่ มันบ่ค่อยมีค่ะบ่มี ก็คือได้ที่ไปได้เน้นไปที่19แล้วก็1937แล้วก็39คือตอนนี้ของเรามี3ตัวสำหรับสายล่าง เพราะว่าแอดตัดออกมาแล้วแอดจะเบิ่งที่แต้ม มันจะมีแต้มของ สองตัวล่างแล้วก็แต้มสองตัวบนแต่ว่าสองตัวบนเนี่ยแต้มเราผิดค่ะ ตารางเราไม่ผิดด้วยค่ะเพราะว่าตารางที่เขามาจากผู้ชุดเต็มน่ะไม่ผิดค่ะไม่ผิดเพียงแต่ว่า ตัวที่เอามาเจาะก็คือเอาแต้มมาตัดนะก็คือแต้มเราบ่มีแต้ม9คือ2ตัวบนนี่ก็อายุมัน เป็น1 4 5เนาะ4กับ5บวกกันมันก็จะเป็น9มันก็เลยหลุดไปที่แต้ม9ก็คือเขาบ่มีแต้มนะคะท่านผู้ชม ก็อยู่ที่สูตรแอดก็บอกว่ามันอยู่ที่สูตรค่ะมันอยู่ที่สูตรทุกอย่างขึ้นอยู่ที่สูตรค่ะ
คือมาโศกหมานเนี่ยลอตเตอรี่ก็ได้
ลอตเตอรี่ก็ได้ค่ะ
โอ้โศกหมานเราเรื่อยพี่น้อง FC ถึงรางวัลที่หนึ่งติ
ก็คือ โอ้ยคันหลุดวันที่1ไว้บ่เป็นอย่างซี่ค่ะท่านผู้ชม
ว่า
จ้างหมอลำคณะบางไงเลยล่ะ
โอ้
ก็ พอดีว่าแอดเฮ็ดสูตรแล้วแอดก็ไปตลาดแอดก็ไปหยิบจับเอาได้2ใบ
ทั้ง
มี2ใบนอกนั้นมันจะเป็นที่มันเหลือก็จะมีที่7 4 3อย่างก่อนเนาะ7 7 4บ่แม่น7 3นี่ค่ะ
โอ้
มันก็เลย ได้ที่73เพราะว่าเขาเฮ็ดมาได้
เดี๋ยวสิซุ่มมึงพี่น้อง
37 เอาละซื้อแล้วก็ซื้อ19แล้วก็ซื้อ39แค่นั้นค่ะอย่างละ2ใบแค่นี้
โอ้ ได้ทั้งเลขหน้าและเลขท้ายเด้อพี่น้อง
แอดมารุ่นเบิงเลขหน้า ละ242กันอ้าวมันก็ได้242ก็เลย ได้ ลอตเตอรี่เลขหน้าไปที่2ใบ
เนี่ย
แล้วก็เลขท้ายมารุ่นเลขท้ายอีกไงได้อีก37เนี่ยค่ะได้ใบเดียวเนี่ย้
โอ
ก็คือไปได้ซ้ำได้
ครับ
4ใบเนาะ
โอ้ครับถือเลขหาตัวมันจะ
ซ้ำได้4 ใบ แม่น <laughs> ก็มานิดนึงค่ะมานิดนึงแต่ว่ากับบ่กล้าเอาเยอะค่ะเพราะว่าดวงเจ้าของบ่มีเยอะกับไปตามดวงที่เขามีเนาะ
อืม อืม อ่า แม่น
เขาไปเบิ่งสูตรใดที่ผ่านเนาะค่ะเนาะสูตรไหนที่ผ่านสูตรไหนที่ไม่ผ่านเพราะว่าถ้าบ่ผ่านเนี่ยก็จะบอกว่าบ่ผ่านนะคะท่านผู้ชม
อืม
ไม่ยัดตัวเลขค่ะไม่เข้าก็คือไม่เข้า
เออ แม่น
สำหรับสายดับบนค่ะ ดับบนเนี่ย แอดก็จับคู่บนแอดก็มาลงให้เบิ่งเรียบร้อยแล้วค่ะ
อืม
ดับบนไปที่2กับ 1 2กับ1ดับแค่10กับหน่วยนะของแอดนะคะ
อืม อืม
สูตรของแอดเนี่ยดับเนี่ยดับไปแค่10หน่วยไม่เกี่ยวกับหลักร้อยค่ะ ก็คือที่ออกที่1
อืม
4 5ก็คือผ่านค่ะคือผ่าน
เออ
ส่วนดับล่างค่ะดับล่างดับไปที่4กับ5กระแสตีกับหาแอดเยอะแยะเลยค่ะ
เออ
มันเป็นอย่างว่าตี4เพิ่นกระเด็น5เพิ่นกระเด็นว่าแต่มันว่า
เออ
อ๋อแอดก็ตกใจด้วยค่ะท่านผู้ชมตกใจอยู่ว่าโอ๊ย วันนี้กูจะดับผ่านหรือไม่ผ่านมาไม่ผ่านแต่ว่าก็เลยบอก FC อยู่ว่า ถ้ามันชนเด่นก็ให้เลือกเด่นไปเลย
อืม
เพราะว่าตามสูตรของแอดในล่างเนี่ยมันมาที่3ค่ะ มันมาที่3เพราะว่าสูตรเนี้ยเพิ่งทำขึ้นมาเพิ่งเอามาใส่งวดแรกงวดที่ผ่านมา
อืม
มันได้ที่7งวดที่ผ่านมามันออกที่ 87แต่ว่าแอดในตารางของแอดบ่มี8แอดก็เลยยิงใส่ที่72แล้วก็79มันออก78ค่ะ
อืม เออ อืม อืม
งวดนี้มันก็เลยทำได้ที่3 สำหรับสายล่าง3ตัวเดียวค่ะ
อืม อืม
แอดลง
สูตรนี้สองวันแล้วจะสั่งสูตรนี่
นี่งวดที่2แล้วค่ะงวดที่2เนี่ยสำหรับสูตรนี้ค่ะ
อืม สูตรใหม่
สำหรับสูตรนี้มันเป็นสูตรใหม่ค่ะแต่ว่าใส่มาเนี่ย งวดที่ได้ออก8 87แล้วก็งวดนี้ค่ะ
อ่า โอ้แสดงว่าเขาบ่ทันได้หลุดเลยสองตัวติดๆเลย
แม่น งวดนี้งวด1 ธันวานี่จะเป็นงวดที่ 3สำหรับสูตรล่างตัวเดียวค่ะ
อืม อื
สูตรล่างตัวเดียว
ม ครบล่าง
อันนี้กระดานครบล่างกันบนค่ะ
อืม
ครบล่างกันบนก็เข้าไปที่ตัวเด่นค่ะ
อืมเขาตัวเด่นเลย
เพราะว่า
7กับ3
แมนเพราะว่าแอดยิงใจเลยค่ะแอดยิงใจเลยว่ามันเด่นไปที่3สูตรเขาเด่นไปที่3มันมา7แอดก็ยิงใส่เลยไปที่13และ37แล้วก็39เขาจะหยิบน้ำมันนี่ค่ะ
อืม
ก็
ถ้าบ่นั่นพี่น้อง FC ติดตามครบล่างไว้พี่น้อง FC จะไปจับเอาแม่นบ่
ค่ะ แมนก็คือแมนแอดกระจัดนั่นนี่แหละค่ะ15คู่น่ะ
เออ
แอดเป็นชุดเต็มเนี่ยแอดจับชุดนี้เลยคือมีที่15หาง
อืม อืม
แอดก็จะหาแต้ม2ตัวล่างมาตัดเอาค่ะ
อืม
ก็คือมาบวกเอาว่ามันได้แต้มตัวใดก็หยิบจับตัวนั้นออกมาค่ะ
เออ
คือเห็นง่ายๆไม่ต้องให้ปวดหัวค่ะ
เออ
ถ้าปวดหัวแล้วมันไม่ได้เห็นอย่าง กระดานบนค่ะครบบนกันล่างค่ะ
เออ ป๋าเขาทั้งบนทั้งล่างเลยตัวนี้
แมนค่ะทั้งบนข้างล่างเพียงแต่ว่ามันมาผิดที่แต้ม
โทษโทษโทษ เออ
ก็จะจับคู่ก็ถึงอ่ะ
เออ
แต่ว่าในตารางสายตารางเนี่ยเป็นชุดเต็มเนี่ยมีค่ะ
อืม
อันนี้ก็เข้าไปที่45ค่ะ
อืม
สำหรับกระดาน ครบบนกันล่างค่ะครบบนกันล่าง มันเห็นออกมาได้เด้อค่ะน้องจมแต่ว่ามันไปอยู่ที่สาย สายแต้มมัน
อืม
อันนี้คือสูตรจับหลักเข้าไปทั้งบนทั้งล่างนะคะ
อืม
แอดก็ขึ้นให้เบิ่งแล้วพร้อมกับจับคู่บน
อ่า
นี่ก็ขึ้นให้เบิ่งเรียบร้อยแล้ว เข้าไปทั้งบนทั้งล่าง อันนี้คือเป็นหลักเขาอยากให้เบิ่งแค่หลัก
เออ
อันนี้เขาจะดูหลักค่ะ ดูที่หลัก แต่ละหลักก็จะมีแค่สามหางค่ะ
อืม
แล้วก็จะมีตัวจับให้พร้อม มีหลักเนี่ยแอดก็ว่ามันเดินไปที่3เนาะ3มันก็จะมีแค่30 37 34ก็จะมีแค่สามหางเท่านี้ค่ะ
อืม
มาดูชุดเต็ม อันนี้ชุดใหม่แล้วนะคะ เดี๋ยวชุดหน้าแอดจะให้ขึ้นในเบิ้งเด้อ
อ่า
อันนี้เห็นไว้เฉยๆ อันนี้ไม่ได้ขึ้น คือเข้าที่45สำหรับ สายบน
เออ
ก็คือเข้าไปที่45นะคะ
ลองเฮ็ดเบิ่ง
ลองเห็นไว้ค่ะงวดนี้แหละจะใส่งวดที่มาเนี่ยจะใส่
อ๋อวันที่1
แม่นค่ะงวดที่ 1 ธันวาธันวาเด้เนาะ
ธันวาเนี่ยละเจ้ แม่น
ไปดูชุดเต็มล่างค่ะ เนี่ยชุดเต็มล่างค่ะ
อืม
เห็นบ่แอด
แม่น
ชุดเต็มล่างก็เข้าไปเฉพาะว่าแอดบอกเลยว่าที่ขีดเส้นใต้สีแดง
เออ
ก็คือตัวที่ได้แต้ม
อืม
ถ้าแต้มมันก็หลุดแอดบอกเลยว่าถ้าแต้มไม่หลุด ที่จับคู่เขานี่จะบ่หลุดค่ะ อันนี้ก็คือ
อืม
ชุดเต็มล่าง
อืม
ชุดเต็มบน ชุดเต็มบนมันเข้าได้ค่ะท่านผู้ชม มันเข้าเด้เพราะว่าเขาไปผิดอยู่ที่แต้ม เนี่ยเข้าไปที่ 45ค่ะ
อืม
ชุดเต็มบนค่ะ
อืม
ที่เขาขีดเส้นใต้ไว้ก็คือตัวที่ได้แต้มแต่ว่ามันผิดแต้ม
อืม
มันก็เลยไปแต้มสีแดงบ่ถูก
อืม
เพราะว่าเอ็ดบอกแล้วว่ามันสำคัญอยู่ที่แต้มค่ะ
อืม
สำคัญอยู่ที่แต้ม เขาก็ไปเบิ่ง
ตัวเน้น
ตัวเน้นของเขา <coughs> นี่แหละค่ะ
อืม เน้นอยู่แค่สามหางเข้าทั้ง
ตัวเน้นของเรา สามหางค่ะ
อืม
19 73 39ค่ะ
เออ สามคู่เด่น
นี่ก็คือ สามคู่เด่นเลยค่ะ
อ๋อ
แอดลงไปแอดก็จะว่าให้ฟังแอดขึ้นไปแล้วเขาเพิ่นก็มาคอมเมนต์แอดบอกว่าทั้งหน้าบ้านเขียวเนาะ
อืม
เพิ่นก็มาคอมเมนต์แอดบอกว่า ล่างกระดับเจ็ดกระดับแอดคือกล้าเอาขึ้นมา
อืม
แอดก็บอกว่ามันเป็นของเขาเป็นเด่น
คือกาจับคู่3773เจ้
แมนค่ะคืองวดที่ผ่านมาเนี่ยแอดขึ้น7แอดเดินไปที่7เนาะแอดก็เอา7ไปจับ
อืม
เอา7ไปจับ2เป็น72เอา7ไปจับ9เป็น79
อืม
เพิ่นก็ว่า7ดับ
อืม
ก็คือสูตรที่เขาเห็นน่ะก็ใส่ส่วนแรกเลยค่ะ ก็คืองวดที่ได้78 ก็คือเขา
อืม สูตรไปสูตรมัน
งวดนี้ได้ที่3แอดก็ได้ยิงใส่ที่3เลยค่ะ
อืม อืม
ตัวใดที่มันจับคู่กันในตารางเนี่ยค่ะในตารางเนี่ย
อืม
เขามาจับเบิ้งเนี่ย มันที่3เนี่ยเขาเอา3ยิงไปใส่แล้วไง3มาใส่39เนี่ย มันได้แต้มบอถ้าได้แต้มเขาก็จับมา
อืม
3มาบวก8บ่ได้แต้มแอดก็บ่จับ
อืม
3บวก7นี่มันได้แต้มเห็นบ่คะเนี่ย
อืม
มันได้แต้มของสองตัวล่าง3จับ2ได้บ่ได้แต้มแต่ว่าบ่ตัวเด่น
อืม
3กับ1เนี่ยจับได้เป็นที่4แต่ว่ากับบ่เป็นตัวเด่น
อืม
มันจะเด่นแค่39แล้วก็ 37แล้วก็ 19แค่นี้ค่ะ
อืม อืม
คือเฮ็ดง่ายๆแอดจะบ่ได้เฮ็ดยากค่ะ
อ่ะก็กดติดตามรองวดวันที่1 ธันวา 2568
แม่นกดติดตามรอไว้ แม่น ค่ะ
เอายังไงว่ารอบนี้เขาทุกชุดครับพี่น้อง FC เนาะเขาทุกสูตร
เดี๋ยว วันเป็นวันที่ เมื่อนี้วันที่อะไรวันอาทิตย์เนาะ
แม่น
พรุ่งนี้มันจะเป็นข้ามโค้ง
เออ
เป็นวันอังคารเนี่ยกว่าเดี๋ยวแอดจะเอาตัวเด่นล่างสูตรนี้มาให้ชมค่ะ
อ่ะกด
สำหรับทางช่อง YouTube กดรอไว้เลยค่ะ
รอกดติดตามไว้พี่น้อง FC
แมนมีตัวเดียวค่ะ ตัวเดียว ถ้าเดินต่อได้ค่ะ ถ้าเดินต่อ
สูตรใหม่
แมนสูตรใหม่เพราะว่างวดนี้งวดที่สองงวด วันที่1 ธันวาเนี่ยคืองวดที่สาม
อ่ะกด
กดรอไว้เดี๋ยวแอดมาให้วันอังคารค่ะ
ดีใจนะผู้ได้ส่งมานำด้วยครับวันนี้สำหรับรูปแบบแนวทางกับเขาทุกชุดยุดบอยู่ครับพี่น้อง FC ทุกท่าน
ค่ะ
ดีใจนะแฟนคลับแฟนช่องก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจทางทีมงาน
ค่ะ ค่ะ
คลิปนี้ขออนุญาตลาลงสวัสดีมากครับพี่น้องครับ
สวัสดีค่ะ